ไปขอใบรับรองแพทย์กันจ้า คือยังไม่ได้นอนเลย เพราะนัดกับเพื่อนไว้ตอนหกโมงเช้า จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆกับการขอใบรับรองแพทย์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกและอยากให้เป็นครั้งสุดท้ายโดยวันนี้เรามีเพื่อนสาวไปขอใบรับรองแพทย์เหมือนกันโดยเราจะไปขอใบรับรองแพทย์ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
จะ ซึ่ง โดย โดย
การเดินทางวันนี้คือเราจะนั่ง ห้าหนึ่งศูนย์ ไปลงที่อนุสาวรีย์ พอถึงแล้วก็รีบเดินไปที่โรงพยาบาลเลยนะ
พอลี
จะบอกว่าเดินได้ไม่อ่อมไม่ยม เอาจริงระหว่างเดินไปก็แอบเครียดนะ กลัวว่าจะไม่ได้ เพราะว่าปีหลังๆมาเนี้ยรีวิวว่าให้ยากโหดโหด ได้แต่สวดมนต์ในใจโอมสีคเนสายะนามหา พอมาถึงพี่เขาจะขอเช็คเอกสารแล้วเขาก็จะให้ใบนี้มา ซึ่งเราก็ต้องกรอกเอกสารให้ครบถ้วนตามที่พี่เขาบอกเสร็จแล้วก็เอาไปส่งในตะกร้าให้พี่พยาบาลรอเขาเรียกชื่อเราแล้วเราก็ต้องเอาเอกสารไปอีกช่องนึง
เสร็จ แล้ว
น่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนผู้ป่วยใหม่ vlog นี้ขอใส่ฟิลเตอร์เยอะหน่อยนะ พอดีหน้าโทรมมาก เสร็จแล้วเราต้องถ่ายเอกสารต่อนะ เพราะว่าเราลืมถ่ายสำเนา หลักๆก็จะมีใบสอดเก้า สอดสามห้า บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน แล้วก็รีบมาส่งเอกสารที่แผนกจิตเวช ทีนี้ก็เหลือแต่รอหมอเรียกแล้วแหละ ลืมบอกไปว่าปีนี้ต้องจองเท่านั้นนะนี่คือระหว่างรอคือบ่นว่าตื่นเต้นมาก
อันนี้
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากพอเราเห็นสองคนแรกโดนปัดตุบทั้งสองคนเลยและแล้วก็มาถึงคิวเราจนได้
พอ และ
ผลก็คือผ่านจ้า
เป็น
ไปตามที่เราภาวนาไว้เลย คราวนี้เราก็โล่งอกแล้วหากใครดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วไปขอใบรับรองแพทย์ก็ขอให้ผ่านผ่านผ่านนะทุกคน
คราว ถ้าหาก
บ๊ายบาย